โดยสบายดีพี่น้องป้องปายมาสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องเป็ดชวนกินเนาะมื้อนี้เป็ดสิชวนพี่น้องมากินหยังเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสีเขียวๆเนาะอากาศสดชื่นคือเก่าพี่น้อง
มาพบกันอีกแล้วกับเมนูเมนูไข่ลูก ไข่ลูกนกกระทาพี่น้อง มาเทื่อนี้เนาะมาเทื่อนี้มากินอยู่ทุ่งนาเนาะแซ่บเนาะแสงดีก่อนไฟดับมื้อนั้นเนาะแก้มือแก้มือ
สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องเป็ดชวนกินเนาะโดยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมื้อนี้เป็ดมีเมนูมานำเสนอนั่นก็คือเนาะไข่ลูกนกกระทานั่นเองเนาะไข่ลูกนกกระทาเนาะพี่น้องอืมเนาะเคยกินอยู่บ่เนาะโดยสำหรับท่านใดที่บ่กินเนาะเป็ดก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับท่านที่บ่กินเนาะเอาละเนาะบ่เว้าหลายแย่ห่างเนาะมันสิค่ำแล้วเนาะผักกับแกล้มเนาะเป็ดก็กินกับผักแพวเนาะผ่านมาเป็ดยังบ่ได้กินเนาะอันให้พี่น้องเบิ่งว่ากินกับผักแพวเนาะแล้วก็มีมักแตงแด่เนาะแล้วก็แจ่วมื้อนี้แจ่วส้มเนาะเวทีน้อยเนาะมีแจ่วมีเกลือนำเพิ่นเอาให้เนาะเอาไว้ข้างล่างไว้ลุ่มเนาะเอาละเอาละบ่เว้าหลายเนาะเว้าหลายมันสิค่ำเนาะมาเริ่มกินเลยเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเนาะนี่กินกับแจ่วส้มเนาะอืมอืมแซ่บหลายแซ่บยัมมี่เนาะอืมแซ่บยัมมี่เนาะ ตัวมัน ตัวน้อยๆ แดดส่องหน้า มีไข่ต้มป่นมานำ สดน้ำมัน อืม <laughs> เค็ม <laughs> เค็มเกลือ มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเด้อคันผู้ใดมักเด้อ โดยถ้าว่าท่านใดมักเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เป็ดเด้อ เพื่อว่าเป็ดจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับอันท่านใดที่บ่มักเนาะก็ขอโทษขออภัย อืม เวทีอยากน้อยเนาะ อืมตัวนี้เป็นไข่เข้าตัวนี้ กินกับแจวเนาะกินกับแจวกินกับแจวที่ว่า กินกับแจวที่ว่าใส่พริกไทยนะพี่น้องช่วยได้แก้ในการแก้คาว แนวมันเนาะเข้ากันเนาะพริกไทยกับเกลือเนาะนี่ก็แซ่บอยู่แต่ว่าอย่าให้แซ่บแท้มันต้องแม่นตัวนี้ก่อนสำหรับเป็ดเนาะสำหรับคนอื่นไปบ่ฮู้อืมไข่ลูกนกกระทาเนาะเป็นที่นิยมกันกินเนาะพี่น้องก็เจ้ากินเป็นกับแกล้มกับหยังอะนะอืมมันก็สิบ่เห็นไข่บ่เห็นดีปานใดท่อไข่นั่นเนาะขอโทษเด้อเด้อเด้อเบิ่งอยู่บ่เนาะอ่าอืมนี่เนาะตอนนี้ก็กำลังเริ่มค่ำเริ่มค่ำลงมาละอืมกินบรรยากาศเหมือนเดิมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องอ่าเนาะเล็งมือเล็งมือเนาะมันจะค่ำแล้วก็บ่อยากให้เสียเวลาพี่น้องเข้ามารับชมหลายเป็ดก็เลยต้องรีบหน่อยหนึ่งเนาะฟ้าวแด่เนาะเออเพื่อว่าโอ้ยเบิ่งกินโดนแท้ซั่นสิยันเบื่อกันนะนะพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อเนาะฮักหอมกันแด่เนาะให้กำลังใจกันแน่เนาะโดยอันนี้เนาะอยู่สปป.ลาวอยู่ลาวเนาะเป็นที่นิยมกันกินเนาะพี่น้องตะเวนเริ่มสิตกดินแล้วพี่น้องตอนนี้ตะเวนใกล้ตกดินแล้วเนาะแสงมันก็สิแตกต่างไปแล้วเนาะ <laughs> คือกันนั่นแหละกับไข่ลูกตัวใหญ่เนาะต่างแต่ว่ามันจะเป็นไข่เล็กๆเนาะไข่นกกระทาพี่น้องไข่น้อยๆไข่เล็กๆนะไข่ตัวน้อยๆเนาะอืม อืม กินหลายมันกะโปรตีนสูงนะอันนี้นะ <laughs> เนาะ เอาละเอาละเอาละเนาะ อืม กินกับเจียวเกลือเอาซะ ใส่หลายก็สิเค็ม <laughs> มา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 พี่น้องมากินนำกันเนาะ อืม กินกับอืมผักแพรวก็แซ่บพี่น้อง ผักบัวละพาเนาะ ลืมเก็บเอามาอยู่สวนฟ้าวหลาย <laughs> ยันมันคำเลยบ่ได้เก็บทำผักอีเลิศก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใบชะพูนะก็แซ่บคือกันไดใช่เป็ดมักนะ อืม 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 แจ่ว อืม แซ่บ อืม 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 ตัวนี้เป็นไข่ธรรมดา ไข่นกกระทาธรรมดาตัวนี้ <laughs> ป่นมานำ แซ่บหลาย เอาแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เป็ด เป็ดว่าสมมาพอควรแล้วเนาะ เป็ดก็กินไปหลายพอสมควรแล้วเนาะ อืม เอามาส่ำนี้แหละหอมปากหอมคอหอม เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะ เป็ดก็กินไปหลายเติบแล้วเนาะ โดยเดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โดยเป็ดก็บ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆ ขอบ ขอบคุณหลายๆ.